สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้น้าบอลพามาดูอัปเดตนะครับแตงร้านตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับ อายุของแตงตรงนี้ก็ได้ยี่สิบแปดนะครับเออประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้านะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นเป็นแตงร้านนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า แตงร้านตรงนี้สวยงามแค่ไหนหลังจากที่เมื่อคลิปก่อนน้าบอลได้ปลูกแล้วก็ได้แนะนำการใช้งานของแปลงเพศเฟนโนฟิกดักจีสามแล้วก็ฮอร์โมนโบวี่ไปอ่ะเรามาทีนี้เรามาดูนะครับดูฝั่งไหนดีฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงหน่อยนึงดูฝั่งนี้ดีกว่าครับอ่ะมาดูมาดูมาดูครับ อ่ะมาดูมาดูฝั่งนี้ก็ได้เข้ามาทางนี้ นี่นะครับ ดูดูดูโอ้โห นี่นะครับ อืมทุกข้อ ทุกข้อเลยครับ พันสบายดีนะครับตรงนี้เป็นกบแดงกบดำนะอ่ะกบดำกบแดงนะครับ กบดำกบแดงนี่นะครับดูดูครับ คือมีมีทุกข้อเลยครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เป็นแตงร้าน อ่า กบดำกบแดงนะครับ แต่นี้ก็ น้าบอลชอบมากนะครับชอบอีกแล้วนะครับนี่นะครับ ดกมากๆก็ติดติดติดทุกข้อเลยนะครับนี่แล้วก็แขนงตอนนี้แขนงก็เริ่มออกมานะครับ
ข้อสอง สองลูก
ข้อละสองข้อละสามก็มีนะครับ
แขนงมีสอง
นี่นะครับ อ่าเดินเดินดูมาเรื่อยๆเดินดูมาเรื่อยๆดีกว่าอ่าส่องส่องเฉพาะที่ยอดนี่ก็เห็นเนาะเนี่ย ดูที่ยอดก็เห็นนะครับนี่นะครับก็คือตรงนี้นะครับ น้าบอลก็มาบอกวิธีทำให้แตงดกนะครับก็โดยการที่เราต้องใช้แปลงเพศนะครับ ก็เหมือนที่น้าบอลบอกว่าให้ใช้เฟนโนฟิกนะครับ เฟนโนฟิกบวกกับดักจีสามนะครับ ตอนเริ่มแรกนะครับเริ่มแรกตอนที่เราปลูกเสร็จนะครับแล้วก็แตงมีสองใบจริงนะครับก็ให้เพื่อนๆใช้ดักจีสามก่อน ดักจีสามหนึ่งช้อนนะครับก็จะอยู่ที่ สิบซีซีนะครับหนึ่งช้อนอืมแล้วก็ ผสมกับโบวี่นะครับเพื่อนๆก็พ่นมาเรื่อยๆ พ่นมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอแตงมีหกใบจริงนะครับ หกใบจริงก็ให้เพื่อนๆผสม เฟนโนฟิกนะครับ ดักจีสามหนึ่งช้อนเฟนโนฟิกหนึ่งช้อนเฟนโนฟิกนี่ใส่ห้าซีซีก็พอนะครับตอนมีหกใบนะครับเดี๋ยวเพราะว่าไอ้เจ้าเฟนโนฟิกเนี่ยเขามีอาการข้างเคียงก็คือ อ่าใบจะสลดหน่อยนึงนะครับใบเขาก็จะ พลิกอ่าประมาณนี้นะครับนี่นะครับโดนโดนเฟนโนฟิกเข้าไปเพราะว่าเฟนโนฟิกมันเป็นเป็นแปลงเพศจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีแตงไม่ตายนะครับบางคนกลัวเดี๋ยวพ่นเข้าไปแล้วแตงมันจะตายที่จริงมันไม่ตายนะครับแต่ว่าเขาก็จะต้นอ่อนๆหน่อยนะครับแต่ว่าได้ผลดีมากเนี่ยก็ดูดูผลลัพธ์ได้ครับดูผลลัพธ์ได้นะครับนี่นะครับแล้วก็ ทำอย่างเงี้ยนะครับก็คือใช้เฟนโนฟิกบวกกับดักจีสามเนี่ยนะครับพ่นตอนมีหกใบนะครับอ่าทีนี้เราก็เว้นไปสองวันแล้วก็ใช้ดักจีสามอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วแต่นะครับทีนี้พอแตงของเพื่อนมีใบจริงแปดใบนะครับพอมีใบจริงแปดใบเพื่อนๆก็ใช้เฟนโนฟิกบวกดักจีสามทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ดักจีสามสิบซีซีเฟนโนฟิกห้าซีซีบวกกันพ่นเฉพาะตอนเย็นตอนที่ไม่มีแดดนะครับ อย่าลืมว่าพ่นตอนไม่มีแดดนะครับพ่นเป็นละอองนะครับพ่นเป็นละอองฝอยก็พอนะครับ นะก็จะทำให้แตงเพื่อนๆเนี่ยดกดกเหมือนของน้าบอลเนี่ยนะครับดกอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดกมากๆอ่ามีทุกข้อนะครับอ่ะดูฝั่งนี้บ้างดีกว่าดูฝั่งนี้บ้างดีกว่าอ่ะดูดูดูครับ มีมีข้อไหนบ้างที่ไม่มีลูกอ่ะเพื่อนๆสังเกตดูครับมีข้อไหนบ้างที่ไม่มีลูกครับมีหรือเปล่า อ่ะไม่มีเลยครับไม่มีข้อไหนเลยที่ไม่ไม่ติดลูกติดลูกหมดเลยครับ
แขนง
นี่นะครับติดลูกหมดเลย อ่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีรักษาไม่ให้แตงเป็นเชื้อรานะครับก็ ใช้ เอ เอ็ม กับเมนชั่นสลับกันนะครับตอนแรกก็ให้เพื่อนๆใช้เมนชั่นไปก่อน เพราะว่าเมนชั่นเนี่ยมันเป็นทำงานแบบระบบสัมผัส เออเพื่อนๆก็พ่นเมนชั่นไปทุกสามวันแล้วก็พ่นไปพ่นไปนะครับพ่นไปเรื่อยๆทีนี้พอมันเริ่มมีดอกเนี่ยครับเริ่มมีดอกมีดอกแล้ว มีดอกแล้วเราก็หยุดเมนชั่น หยุดเมนชั่นเอาไว้ก็เปลี่ยนมาใช้เป็น เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม แตกนะครับเออและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูน้าบอลครั้งแรกก็ อาจจะไม่รู้ว่าจะไปซื้อเนี่ยพวกยาพวกนี้ที่ไหนก็เพื่อนๆดูด้านล่างคลิปนะครับด้านล่างคลิปได้เลยด้านล่างคลิปน้าบอลก็จะติดลิงก์ไว้ให้ เนี่ยนะครับ นี่สังเกตดูนะครับนี่นะครับจะมีดอก ดอกบานอย่างนี้ก็ใช้ เอ เอ็ม นะครับนี่นะครับไอ้ตรงที่มันเป็นอย่างนี้นี่นิดๆหน่อยอย่างนี้ก็เราก็หักทิ้งได้เลยนะครับนี่นะครับหักทิ้งได้เลยนี่นะครับเออเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าเอ้าแล้วทำไมใช้ยาอยู่มันยังมีแหละน้าบอล ตรงนี้นะครับน้าบอลบอกเลยว่าน้าบอลปลูกมาเจ็ดปีแล้วนะครับปลูกซ้ำซ้ำอยู่ทุกปีนะครับเจ็ดปีแล้วครับเนี่ย มันก็ต้องมีกันบ้างนะครับคือพวกเชื้อราเนี่ยมันต้องมีบ้างนะครับจะให้มันปลอดไปเลยทั้งสวนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับไม่มีไม่มีใครสามารถจะทำได้แล้วไม่มียาตัวไหนที่เก่งขนาดนั้นนะครับมันต้องมีบ้างอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้นะมันปลูกซ้ำอยู่เจ็ดปีนะครับลองคิดดูว่าเราปลูกซ้ำอยู่ที่เดิมเจ็ดปีนะครับได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับอ่าดูครับสวยงามมากลองส่องไปดูนะครับ ดอกกำลังบานนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันนะครับประมาณนี้นะครับอีก ไม่น่าจะเกินสิบวันนะครับประมาณตีว่าสิบวันนะครับเราก็จะได้เก็บผลผลิตนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยว หลังจากที่ หลังจากที่เก็บผลผลิตนะครับวันไหนวันที่เก็บผลผลิตเดี๋ยวน้าบอลจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับสำหรับเจ้าแตงร้านสบายดีตรงนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับน้าบอลก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยนะครับร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จนะครับในการทำงานทำสวนทำแตงของเรานะครับประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการนะครับ และก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ